สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอรถมารับไปงานนะคะ เมื่อคืนแสดงอยู่ บ้านน้ำสวย ตำบลสะไครอำเภอสะไคร จังหวัดหนองคายนะคะ แล้วกะ กลับมาสอบตอนบ่าย แล้วตอนนี้เราก็สิไปงานต่ออีกนะคะ อยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์งานกาชาดนะคะ เริ่มแสดง2 ทุ่มแต่ว่าตอนนี้รถบ่ทันได้มาค่ะพี่น้อง ก็คือสอบเสร็จตั้งแต่6 โมงสอบเสร็จตั้งแต่6 โมงถือสุดถาแล้วตอนนี้ก็คือไปฮอดก็คือใส่สุดแล้วก็คือเลยถุงน่องบ่ต้องใส่
ขึ้นรถขึ้นรถ
ก็คือ เหลือมอไซค์คันเดียวตอนนี้
โอ้ยพี่น้อง
รถบอกว่าสอบเสร็จ ค่อยโทรเรียก พ่อโทรเอิ้นปุ๊บ
ฉันแตกเขา
ไปกินจิ้มจุ่ม เป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้ห้นแล้วอยู่บ่เป็นสุขแล้วตอนนี้นะคะ
สั่งมาให้เป็นหนองคายนี่เนาะคือกูซื้อหลาย
แต่อยู่มันอยู่กาฬสินธุ์ ตอนนี้เรากำลังถ่ารถนะคะ บ่ได้ฟ้าวดอกค่ะแต่ว่าทางอยู่ช่วงแรกเพลงจะควงบัดทีนี้ โอ้ณตอนนี้นะคะทุกคนก็ผ่านไปแล้วประมาณ10 กว่านาทีรถก็บ่ทันได้มานะคะตอนโทรไปบอกว่า อีหยังล่ะ กำลังมา
อยู่
อยู่ลำซี่กำลังมาลำซี่อย่าร้องไห้กำลังมา กำลังมาประมาณ10 รอบนี่แหละตอนนี้ ถนนก็เงียบมิดซิลี นั่งคือคนนั้น <laughs> เขาเอิ้นหยังเกาะ
รถอะไรแต่
นั่งคือคนเบิดอะไรแต่อยากนี่แหละ วีออดจากประตูวีออดหาประตู4 ประตูบ่มีกับกระเป๋าประตูหลังเหรอ
นี่ หลังกูบ่เบิ่งอีกสักเทื่อเออวิว่าสี่ประตูวิว่า
แม่นขั้นนั้นบ่น่ะ
มันเสียคิดว่าเปิดไฟเป็นสีขาว
ทุกคนคะก็คือตอนนี้เวลา2 ทุ่มตรงแล้วก็คือ เริ่มทำการแสดงแล้ว <laughs> ก็คือ เอาไปเอามาก็คือผู้ไปแสดงใจเย็นหลายแต่ว่าผู้สิไปส่งห้นแล้วตอนนี้ ห้นแล้วบ่ไหวแล้ว
โอ้ย มึงมา
ก็คือตอนนี้ สาธาอยู่ไกลหลายอะตอนนี้
ท่านหนีบ่วะ
คันนี้บ่ เห็นบ่ เห็นบ่
บ่
บ่แม่นโอ้ลุ้นใจสิขาดนำ ก็คือ รถกับพ่อในมา เรามาลุ้นกันว่า น้องเบลคนนี้จะไปทันงานไหมนะคะ ได้ ในที่สุดรถก็มาแล้วนะคะทุกคน รถมาแล้วค่ะ
รถ
รถข้างหลังอ่ะ จะขึ้นรถกันแล้วนะคะทุกคน
สองทุ่ม ตอน 2 ทุ่มมีสารงานอยู่ ไปส่งกันมาแต่ไส
ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ แล่นจนหัวหมุน บรรยากาศของงานนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะ เลิกงานแล้ว ก็ล้างหน้าแล้ว ก็คือกำลังสิไปงานต่ออยู่โคราช วันที่ 20 เท่าไหร่วะ วันที่ 25 นะคะ ทำการแสดงที่โคราชนะคะ งานกาชาดบอก งานกาชาดนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไปก่อน บ๊ายบาย